ก็กราบสวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยก็มาอยู่กับผม Masamuri Gaming วันนี้เราก็อยู่กันในเกม snowbreak นะครับแน่นอนครับผมวันนี้อัปเดตเข้ามาก็มีตัวละครใหม่เข้ามาผมน้อง vidya นั่นเองครับผมก็แน่นอนครับผมเราก็เคยเห็นน้องกันมาตามเนื้อเรื่องมาแล้วครับผมตอนนี้น้องมาเป็นโอเปอเรเตอร์ให้เราได้เล่นครับผม ก็วันนี้ก็จะมาลองเปิดนะครับผมคิดว่าน่าจะไม่เกลือนะหวังว่าจะไม่เกลือ <laughs> เพราะงบมีจำกัดจำกัด <laughs> โอเคครับผมผมคิดว่าวันนี้ก็อาจจะได้แค่เปิดตัวละครส่วนอาวุธเนี่ยเดี๋ยวก็ไปลุ้นว่าเราจะมีเพชรเหลือเปิดหรือเปล่าครับผม ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปลุยเลย เอาแล้วครับท่านผู้ชมด้วยงบที่จำกัดนะครับ ไม่รู้ว่าผมจะเปิดได้หรือเปล่านะครับ แต่จะมาลองดูครับผมมาสิบตู้แรกครับผมกับตู้ร้อยเปอร์เซ็นต์เรียบตู้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ มาลุยโอ้ตามสูตรม่วงอือหือไหนดูสิ <laughs> โอ้เพื่อนผมมันเปิดได้แต่สิบโลแรกเลยเนี่ยดูดิดูดิอะไรเนี่ยโอ้โหเกมนะเกมอืมโอ้โหม่วงเพชรจะพอไหมเนี่ยอือหืออะไรกันเนี่ยโอ้โหน่าจะไม่พอนะผู้ชมผมคิดว่านั่นไงไม่พออืมเอาล่ะท่านผู้ชมหลังจากที่ผมได้ไปฟาร์มมาสักพักแล้วแหละก็ไม่ไม่สักพักแหละประมาณสองวันเลยแหละ <laughs> เราก็ได้เพชรและบัตรเหลืองมาพร้อมแล้วนะครับผมมาเราจะเราจะมากดต่อกันครับไปก็ใกล้จะการันตีแล้วน่าจะไม่พลาดน่าจะไม่พลาดไปกดเลยมามาหน่อยเออนี่ไงบอกแล้วมันตรงเรทร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมเพราะนั้นเราไม่ต้องลุ้นเลยอ่าเห็นไหมอะไรเนี่ย
あなたのことを。
<laughs> อีกการดูหนังด้วยกันด้วย
vidya、今は妄想してる場合じゃないよ。
อืม อย่างน่ารักเลย โอเค เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกันนะครับ เอาล่ะ
全体一ですからね。
ได้เวลาลุย
ちょ、タイムです。絶妙なタイミング。
อันนี้ผมเล่นเป็นแบบง่ายเนาะ เพราะว่าไม่ได้เอาตัว damage มากลัวจะถ่วงเพื่อน
素早く片付けます。
ไม่ไกลไปเหรอ ไม่โดนเลย เกี่ยวอะไร
次は
อ๋อ ปาไป
次は本気です。
โอ้
次は本気です。
เฮ้ย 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 ของดีเนี่ย
素早く片付けます。
โอ้ถ้าเกิด
弾丸とともに
ได้อาวุธประจำตัวนี่ผมว่าน่าจะ
断ち切れない。
work อยู่แล้วตัวเนี้ย
次は本気です。ちょ、タイムです。
แต่งบเราไม่พอแล้ว <laughs> สายเติมน้อยก็อย่างนี้แหละครับ หมดไปกับการซื้อ skin ซะส่วนใหญ่
次は本気です。
รอดูสิ
今までに見たことがないものをお見せしましょう。
ไหน โอ้โห โอ้โห
次は本気です。
เฮ้ย ไม่ธรรมดาเนี่ย
次は本気です。
อืม damage ใช้ได้เลย เอาเพื่อนหลุดไปคนหนึ่งเหรอ กำ
次は本気です。
ปึ้ง
今までに見たことがないものをお見せしましょう。
โอ้โห ดู damage ท่านผู้ชม โอ้โห อุ้ย อะไรเนี่ย sniper
次は本気です。
มาแล้ว เดี๋ยวเรา skill support เรา ปึ๊บ
離れて。
อ๋อ ถ้า damage นิดนึง
次は本気です。
อืมหมื่นหกโหโคตรแรง โอ้โหหมื่นเจ็ดอืม
そろそろ退場ですよ。
นี่จัดการให้
次は本気です。
โอ้โห ไงล่ะ
そろそろ退場ですよ。
今までに見たことがないものをお見せしましょう。
เคลียร์ก่อนเลยไอ้โทรนาเนี่ย เคลียร์โอ้โห
次は本気です。残骸とともに
ข้างบนมา
はち切れなさい。
ไปข้างล่างก็มาเคลียร์ล่างก่อนแล้วกันโอเคหมดละข้างล่างลงล่าง
これからが本番です。
เคลียร์ยังโอ้เนี่ยมาดู damage กันผมสัดส่วน damage เราทำไม่ได้เท่าไหร่สามสิบสามเปอร์นะครับผมโห
やっと私たちの時間ですね。
เทียบกับฮารุครับผมฮารุตัวเก่านี่ damage ตกลงไปเลยนี่ขนาดผมไม่ได้ใส่อาวุธประจำตัวเนี่ยคนนี้เขาใส่อาวุธประจำตัวนะ damage เลยค่อนข้างจะแรงโอเคโอเคครับท่านผู้ชมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคลิปเปิดกาชาน้อง vidya ครับผมก็เกลือกระจุยครับผมอาวุธนี้ก็คงจะต้องรออีกนานๆเลยครับผมเพราะว่าอาจจะต้องเก็บทรัพยากรหน่อยเนาะเราเป็นสายเติมน้อยเติมน้อยคอยนาน <laughs> แต่เรื่อง costume นี้
昨日は分析員の腹筋を触りました。
ยอมไม่ได้ผมต้องซื้อ <laughs> ส่วน costume ของน้อง vidya เนี่ยผมอาจจะไม่ได้ซื้อเนาะเพราะว่าคือก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้นเนาะผมจะซื้อเฉพาะตัวที่ผมชอบจริงๆก็สำหรับน้อง
じゃあ今日。
vidya เนี่ยผมคิดว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างก็น่าเล่นนะครับผม damage ก็ทำได้ไม่ขี้เหร่เลยเพื่อนๆที่แบบสนใจเนี่ยก็เปิดได้เลยครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยผม Masamuri Gaming ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ